เห็นข่าวแล้วก็สงสารทั้งคู่เลยอยากให้เขาหาทางออกที่ดีร่วมกันได้แล้วก็เลิกกันแล้วก็ไม่จําเป็นต้องเป็นศัตรูหรอกไม่ต้องเป็นคู่แค้นคู่อาฆาตหรอกเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็มีประโยชน์แต่กับลูกเพราะยังไงต่อให้หล่อนจะเลิกกันจะแยกกันหล่อนก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกอยู่ดี ดันั้นการที่หล่อนทะเลาะก,กันต่อไปมันก็จะเป็นปัญหากับลูกในอนาคตลูกโตลูกโตมันก็จะสร้างความลําบากใจให้ลูกความหนักใจให้ลูกความทุกข์ให้ลูกเข้าใจไหมเพราะว่าสําหรับลูก,กเขาแบ่งไม่ได้หรอกเขาแบ่งไม่ได้หรอกว่าเขาจะเลือกพ่อหรือเลือกแม่ถ้าสมมติเด็กมันโตขึ้นแล้วมันคิดเป็นนะยังไงก็พ่อมันยังไงก็แม่มันและถึงต่อให้พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ถ้าพ่อแม่ ยังมีความแบบความรู้สึกดีหมายความรู้สึกดีในฐานะที่แบบเราเคยใช้ชีวิตร่วมกันหรือว่าไม่ได้สแสดงอาการที่โกรธเกลียดกันเนี่ยเด็กก็จะรู้สึกสบายใจเด็กเขาก็จะรู้สึกสบายใจอันนี้แนะนํานะพูดในฐานะคนนอกแต่ก็สุดแล้วแต่แหละเราไม่รู้หรอกเรื่องตื้นลึกหนาบางเราไม่รู้แต่ถ้าให้ดิฉันแนะนําให้ดิฉันพูดดิฉันก็จะแนะนําจะพูดประมาณนี้ ในฐานะที่แบบตามข่าวเห็นข่าวเหมือนกันอยากให้ทั้งคู่แบบหาทางลงให้มันดีหยุดเถอะมันไม่มีประโยชน์หรอกจะไปแฉจะไปประจานกันทําไมเรื่องมันจบไปแล้วก็แล้วไปเรื่องมันจบไปแล้วก็แล้วไปมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วผิดพลาดแล้วก็คือผิดพลาดไปยอมรับในส่วนที่ผิดพลาดแล้วก็แยกย้ายกันด้วยดีแยกย้ายกันด้วยดีจบกันด้วยดีไม่ใช่มานั่ง มานั่งเผานั่งว่ากาันไม่ดีหรอกเซอรอดิชันเถอะอันนี้พูดด้วยความหวังดีทั้งคู่เลยนะคะไม่มีประโยชน์เลยไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ไม,มชนไม่จําเป็นการให้เกียรติอดีตคนรักคือทังเคยพูดนะว่าการให้เกียรติอดีตคนที่เราเคยรักอย่างดีที่สุดคือการพยายามพูดถึงเขาให้น้อยที่สุดสําหรับดิชันนะ ไม่รู้แหละว่าก่อนจะเลิกกันจะดีหรือไม่ดีหรือว่าอะไรใดๆต่างๆนานาถ้าตัดสินใจแล้วหันหลังให้กันแล้วคือพูดถึงกันน้อยที่สุดไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตาม mm. พาดพิงถึงกันให้น้อยที่สุดถ้าจะพาดพิงถึงกันพูดถึงกันพูดถึงมุมดีๆในส่วนที่ดีๆพูดถึงกันดีๆในส่วนที่ดีๆแต่ถ้าไม่พูดถึงกันเลยได้ดีที่สุด คนเรานะทะเแากกันไปแล้วไม่พูดถึงกันได้ดีที่สุดนั่นคือการให้เกียรติครั้งสุดท้ายที่ดีที่สุดคือไม่พูดถึงกันเลยไม่พูดถึงกันเลยพูดถึงแค่ลูกพอไม่พูดถึงไม่พูดถึงไม่พาดพิงถึงใครทําได้คนนั้นชนะจริงใครทําได้คนนั้นชนะ ใครทำได้นะอดีตคนรักเลิกกันไปอะไรกันไปแล้วไม่พูดถึงกันเลยอะไรเลยใช้ชีวิตต่อไปสวยๆเก๋ๆเลิศๆหล่อๆเท่ๆต่อไปคนนั้นชนะแต่ถ้าใครที่ยังไม่ยอมจบยังวนแล้เรวนอยู่วนมาพูดวนพดพิงวนรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆอีคนนั้นแพ้อีคนนั้นแพ้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราเคยใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วเราแยกย้ายแล้วพอแยกย้ายแล้วเราไปทํา เราทำธุรกิจของเราเรามีความเติบโตมีความเจริญก้าวหน้าเราจะไม่พูดถึงเรื่องเก่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องเก่าคนที่มีความสุขในการใช้ชีวิตคนที่มีความสําเร็จในการใช้ชีวิตเขาสังเกตนะเขาจะไม่พูดเรื่องเก่าเพราะมันไม่มีประโยชน์มันไม่มีประโยชน์การวนพูดเรื่องเก่าเรื่องอะไรเงี้ยไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อีคนที่ชอบหยิบเรื่องเก่ามาพูดคืออีคนที่ไม่ไม่ประสบความสาเร็จในการใช้ชีวิตสาหรับดิฉันนะ ดิฉันจะรู้สึกว่าใครก็ตามเนี่ยชอบหยิบเรื่องเก่ามาเล่ามาลือ้อฟื้นมาพูดอยู่นั่นแหละไม่จบก็คือคนที่หาความสําเร็จในการใช้ชีวิตใหม่ไม่ได้เป็นคนที่หาหาความสาเร็จในการใช้ชีวิตใหม่ไม่ได้มันก็เลยจะต้องวนเอาหยิบเรื่องเก่ามาพูดมาแซะมาว่ามาผาดพิงมาอะไรนูน่นนี่นั่นเออฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะคือใช้ชีวิตของเราใช้ชีวิตของเราไปสร้างชีวิตใหม่ ชีวิตเก่าจบแล้วจบไปไม่เป็นไรทุกคนมันมีความผิดพลาดได้เพียงแค่เรียนรู้ยอมรับในสิ่งที่ผิดพลาดและพัฒนาตัวเองใหม่ใช้ชีวิตใหม่เอาเวลาที่มีโฟกัสเอาชีเอาเวลาที่มีโฟกัสสิ่งใหม่ๆทําสิ่งใหม่ๆอันนั้นคือสิ่งเดียวที่ทําได้อันนั้นคือสิ่งเดียวที่ทําได้การพูดเรื่องเก่าไม่มีประโยชน์โดยเฉพาะการพูดเรื่องเก่าในเรื่องที่มันไม่ดีไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องไปฟื้นฝอยหาตะเข็บมันไม่มีประโยชน์อย่าไปฟืฟ้นฝอยหาตะเข็บอย่าไปสาวไส้ให้กากินอย่าไปสาวไส้ให้กากินอย่าไปฟืฟ้นฝอยหาตะเข็บไม่มีประโยชน์ค่ะเชื่อดิฉันเถอะอันนี้ดิฉันแนะนาแบบกว้างๆเลยนะสําหรับทุกผู้การใช้ชีวิตเชื่อดิฉันเถอะพยายามพูดถึงการให้น้อยที่สุดการให้เกียรติขั้นสุดท้ายที่ดีที่สุดสําหรับคนที่เราเคยรักคือการพูดถึงเขาให้น้อยที่สุดหรือไม่พูดเลยดีที่สุด ใช่แบบแต่ละวนอยู่เออไม่ใช่แต่ละวนอย,ออนอยู่จมปักอยู่ไม่ได้ค่ะเราเป็นคนเราไม่ใช่ควายอย่าไปจมปักกับอด,ดีตดิฉันเคยพูดตอนเป็นพระไนตอนเทศเราเป็นคนนะเราไม่ใช่ควายปักมีไว้ให้ควายจมแต่เราเป็นคนเราไม่ใช่ควายเราจะไปจมปักไม่ได้ค่ะเนะชื่อดิฉันเถอะดิฉันเห็นหลายคู่หลายอะไรนะชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ ชีวิตมีอะไรให้เยอะแยะให้คนที่เขารักเราเอ็นดูเราติดตามเราเพราะผลงานติดตามเราเพราะความสาม,มารถเพราะอะไรเถอะเอออยากให้คนเข้ามาติดตามเราเพราะการแบบดราม่าเลยมันมันมัน,มนดราม่านานๆไปคนมันจะรำคาญนะเชื่อดิฉันเถอ <c oughs> ะโดยเฉพาะดราม่าที่ไม่รู้จบอะ่ะโดยเฉพาะดราม่าที่มันไม่รู้จบอะ่ะเชื่อดิฉันเถอะเออนะ เมตากันไม่ได้อภัยกันไม่ได้ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตก็อุเบกขานะหลักธรรมอะหลักธรรมอะถ้าเมตาได้เมตาไปไม่ว่าใครไม่ว่าใครนะเมตตาเขาได้เมตตาเขาไปเถอะสงสารเขาถ้าเมตตาไม่ได้กรุณาไม่ได้อุเบกขาคะ่ะอุเบกขาไปเลยอุเบกขาคืออะไรวางใจเป็นกลางคะ่ะวางใจเป็นกลาง ไม่พูดถึงไม่พูดถึงไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ตอบโต้ไม่ว่าร้ายแล้วก็ใช้ชีวิตของเราไปคนมีความสุขเท่านั้นคือผู้ชนะคนมีความสุขเท่านั้นคือผู้ชนะเชื่อดิฉันนะชีวิตยังโอ้โหยังไปได้อีกไกลชีวิตเรายังมีอะไรได้ยเยอะแยะมากมายที่เราควรต้องทำต้องสร้างต้องก่อนะทำไป นะไม่ใช่มาวนอยู่อย่างนี้ไม่ใช่มาวนอยู่อย่างนี้มันมีแต่ความทุกข์ใจมันก็มีแต่ความอาฆาตมันก็มีแต่มันเอคนะถ้ามันมองเป็นคู่อาฆาตไปแล้วเนี่ยมันมองเป็นคู่อาฆาตคู่เวรคู่กรรมแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหาเรื่องทําร้ายกันมันจะหาเรื่องทําร้ายกันมันจะหาเรื่องทิ่มแทงกันพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีหอกใดเสมอด้วยหอกคือปากไม่มี หอ,อกที่ทิ่มแทงคนแล้วมันเจ็บช้ำน้ําใจที่สุดคือหอ,อกคือปากฉะนั้นอย่าใช้หอ,อกคือปากทิ่มแทงกันเลยถ้าทําได้นะคะอย่าเอาหอ,อกคือปากไปทิ่มไปแทงกันเลยเช,ชื่อใจฉันเถอะเพราะว่าพอเวลาเอาเราทิ่มแทงทิ่มแทงไม่หยุดเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งที่มันถูกทิ่มแทงมันก็จะผูกเวรพระพเจ้าบอกว่าผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้ชนะย่อมต่อเวรผู้แพ้ย่อมผูกเวรเหมือนกันเวลาคนถูกว่าถูกด่าให้เจ็บช้ำน้ำใจพาดพิงกันไปกันมาอีคนที่ด่าแล้วชนะก็จะรู้สึกว่าดีใจกูด่าได้แล้วกูชนะแต่จริงมันไม่รู้้วมันผูกเวรมันกําลังสร้างเวรอยู่มันผูกเวรเพราะอีคนแพ้มันเจ็บใจเจ็บใจปุ๊บมันก็ผูกเวรอีคนที่ชนะก็คือต่อเวรละชื่อคนที่แพ้มันอีคนที่แพ้ก็คือมันผูกเวรแล้วนะ มันจะหาเดี๋ยวก่อนมึงไม่เป็นไรวันนี้มึงด่ากูใช่ไหม �ח? มึงไม่จบใช่ไหมมึงไม่จบใช่ไหมมึงด่ากูเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูหาเรื่องเอาคืนเดี๋ยวกูหาเรื่องเอาคืนแน่นอนเดี๋ยวกูหาเรื่องแล้วมันก็เป็นการผูกเวรต่อกันตัดเวรตัดกรรมไปเถอะคาเชื่อดิฉันเถอะคนเราาให้อภัยเรื่องอืนร้อยแปดพันเก้าก็ให้อภัยได้นะัะให้อภัยเรื่องคู่เรื่องเรื Indonesia> ่องเรื่องแบบนี้ให้อภัยไปเถอะ นะทาบุญอย่างอื่นทำทางธรได้อะบาลานตเขาสอนปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยหมูปล่อยม้าปล่อยแมวยังปล่อยได้นะนะเรายังปล่อยได้นะคะปล่อยความอาฆาตค,ความโกรธแค้นออกจากใจทําไมปล่อยไม่ได้ได้อันนี้สงส,งสูงสุดเลยนะให้ให้ธรรมทานร้อยครั้งก็ไม <c oughs> ่เท่า <c oughs> ให้อภัยทานครั้งเดียวให้วัตถุทานร้อยครั้งไม่เท่าให้ธรรมทานหนึ่งครั้งให้ธรรมทานร้อยครั้งไม่เท่าให้อภัยทานครั้งเดียว พยายานไปเถอะแล้วใจเราก็สงบด้วยใจเราก็ก็สงบเชื่อดิฉันเดียวดิฉันอยู่ในจุดนี้ดิฉันรู้อันนี้พูดจากประสบการณ์ตัวเองเลยนะเรายิ่งพูดยิ่งชนะใจมันไม่ได้สงบนะความชนะบนความไม่สงบไม่มีประโยชน์จริงๆอ่ะถ้าเราดูแบบเรารู้ตัวนะถ้าพูดแบบไม่โกหกตัวเองนะเวลาเราชนะบนความที่แบบ ชนะด้วยความรู้สึกบนความที่เราอยากเอาชนะคนอื่นนะ่ะมันใจเรามันไม่ได้สงบนะเราชนะก็จริงนะหลายๆครั้งเราทําอะไรชนะคนอื่นเราอยากชนะมันแล้วก็อีกคนนี้กูเกลียดมึงกูจะต้อชนะมึงให้ได้หน่อยแต่พอได้ความชนะมามันไม่ได้เป็นความชนะบนความสงบนะใจเรามันยิ่งโลนใจเรามันมีแต่ความยิ่งโลนความเดือดร้อนนอนใจนอนก็หวั่นแล้วก็กลัวละเขาจะปูดถึงเราไหม มันจะว่าถึงเราไม่มันโต้ตอบอะไรบ้างวะเราไปส่องมันที่สองเฟซมันที่สองไลน์มันที่มันมีโพสหรือยังมันว่าหรือยังมันเราเราไปพูดใครๆอีกไหมเนี่ยความชนะมีแต่ความร้อนลนมีแต่ความร้อนรนมันไม่ได้มันไม่ได้มีความสงบนะอยู่บนความชนะมีแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจมีแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจให้อภัยไปเลยเป็นผู้แพ้แล้วสงบให้อภัยอภัยไม่ได้ว่าจําเป็นว่าเราต้องเป็นผู้แพ้นะ การให้อภัยคือการชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่มันถึงให้ยากให้ยากที่สุดคือให้อภัยยากมากยากมากที่สุดยากมากแต่ถ้าให้ได้ทําได้นะโอ้โหมันเหมือนมันปลดปลดห่วงปลดโซ่ปลดห่วงปลดอะไรในใจเราไปทั้งหมดเลยเราบางขบบางเรื่องนะเรานอนทุกกับเรื่องนี้มาเป็นเดือนเดือนสองเดือนสามเดือนพอเราแบบพอเราแบบปลดเรื่องนี้ออกไปพอเราแบบปลดได้ปลดห่วงปลดโซ่ปลดอะไรออกไป โอ distint. ้มันโล่งม,มากเลยมันเหมือนแบบไม่ต้องไม่มีอะไรติดค้างแล้วผมไม่มีอะไรติดค้างแล้วผมไม่มีอะไรทั้งนั้นทําให้จิตใจเรามันเราเป็นอิสระคนที่มีจิตใจเป็นอิสระได้ก็คือเป็นเป็นเจ้านายตัวเองเราเป็นเจ้านายเหนือตัวเองเราไม่เป็นทาสค,ความคิดตัวเองเราเป็นนายเหนือความคิดตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองนะใครที่ใช้ชีวิตแบบเป็นนายเป็นนายเหนือความคิดตัวเองได้อะดีที่สุด เอะไรไม่รู้เกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะก็มาพูดให้ฟังเฉยๆแค่นี้แหละแค่นี้ก่อนแป๊บนึง